พี่ผมถามหน่อยดีว่าทางออกทางไหนครับ เอ้าพี่ผลักผมทำไมอ่ะ เฮ้ยพี่ผมถามดีๆนะ พี่ผมถามพี่ดีนะ โอ้ย โอ้ พี่จะเอาอีกคนใช่ไหมเนี่ย พี่จะเอาอีกคนใช่ไหมนี่หมวกหลุดเลย เฮ้ย โอ้โอ้ยอัปเปอร์คัต โอ้โห3หมัด โอ้4หมัด5หมัดพี่นักมวยเก่าหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหแม่งนักมวยเก่าวะเนี่ย โอ้ตายเลยฮะ
Love takes
มาครับ วันนี้ฮะอยู่กับผมนะครับ jaypee caster นะครับผมก็ อาจจะมาแปลกหน่อยครับวันนี้ผมมา เล่นGTA 5 นะครับผม ครับวันนี้ก็คือเป็นโหมดออนไลน์นะฮะผมไม่ได้เล่นออฟไลน์นะครับนี่ฮะชีวิตจริงไม่ได้สักฮะมาสักในเกมแทนนะครับผม ก่อนที่เราจะออกไป ป่วนเมืองเราต้องมาแบบ นะต้องแบบมีการแบบ ดมยาหรือว่าดมอะไรเรียกกำลังใจนะฮะเป็นการ คลายเครียดนะครับผมอ่ะ ไป <laughs> โอ้โห คือภาพนี้ เด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับมันเป็นท่ออะไรนะครับผม ก็เป็นแค่ ท่อเอาไว้ดมยานะครับเป็นเหมือนกับ ยาดมนะครับผมของผู้ใหญ่เขาดมกันนะฮะนี่ดูโหดูครับ ควันนี่เต็มห้องอ้าวเริ่มเขียวแล้วฮะ ตอนนี้รู้สึกผมเริ่มเบลอแล้วฮะเขียวๆแล้วฮะ ผมว่าเราต้องออกไปสู่อากาศข้างนอกดีกว่าครับไป โอ้ยมึนนะมึนแล้วครับคือผมไม่มีอะไรทำจริงฮะถ้าเล่นนะ ผมอยากได้มอไซค์คันนี้ ไอ้นี่นี่เมาเมาเงี้ยกำลังดี ยกล้อฮะผ่าไฟแดงด้วย ไปฮะจังหวะนี้ต้องวิ่งอย่างเดียวครับเฮ้ยทำไมรถมันเอียงวะ เหมือนมันเซเซปะ สงสัยเพราะว่าเราดมไปเยอะนะครับ โอ้ยมึนเลยครับผมจังหวะนี้เบรกสักหน่อย โอเคฮะวันนี้เราจะมาป่วนคนกันครับผม น้องสาวไปกับพี่เปล่า บีบแต่ เฮ้ยไปเปล่าน้องสาว มันยิงครับ มันยิงครับมันยิงเราต้องทำไงครับ มันยิงเราต้องทำแบบ โอ้โหน็อกเลยฮะดูฮะน็อกไปแล้วฮะ เฮ้ยอีเจมันเห็นว่ะ อีนี่มันเห็น ว่าเราทำอะไรครับเราต้องไล่ตาม แล้วก็ กระเด็นเลยฮะโอ้โห เอ้ยอีนี่ก็เห็นอีกคนนึงเห็นเหรอเห็นเหรอ โอ้โหพลังต่อยเราแรงมากฮะ แล้วนึกว่าไซตามะครับ ใครพูดอยู่ hands up แถวนี้ โอ้ shit วิ่งฮะตำรวจมาแล้วฮะ เราต้องกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ของเราครับ ชิบไก่แล้วตอน หนีฮะจังหวะนี้ วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรครับวันนี้เรามาชนอย่างเดียวครับผม โอ้ยชิบหายตำรวจ ผมบอกเลยครับว่า ถ้าเผื่อใครแบบ เล่น GTA ก็แอดมาได้นะครับผมคือ ผมไม่มีเพื่อนเล่นฮะ ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวครับ quest ยังทำไม่เป็นเลยครับ ตังในตัวมีไม่ถึงแสนเลยฮะ คือผมไม่มีคนเล่นด้วยแม่งเปลืองตังค์ที่ผ่านเลยซื้อมาเนี่ย ในตอนแรกเราซื้อมานึกว่าแบบ คงจะสนุกอะนะแต่แบบผมเล่นไม่เป็นครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีภารกิจให้เราทำฮะ อาชีพไก่แล้ว โอ้เรามีตำรวจตามอยู่ครับ ทำภารกิจไม่ได้ฮะ เราต้องหนีกันครับ หลบในท่อน้ำครับปลอดภัยสุดเชื่อผม ไปฮะ ใต้สะพานนี่นะครับปลอดภัยแล้ว ผมต้องนี่ไงเจอแล้วโอ้ย เอายิบไก่ <laughs> โอ้โห ท่าลงมึงนี่แม่งแบบ อึ๊บ วิ่งครับวิ่ง หาที่หลบก่อนครับ เดี๋ยว ดาวเริ่มกระพริบแล้วแสดงว่าใกล้จะ พ้นจากโทษแล้วฮะหลังจากที่เราไปต่อยหญิงสาวมาหลายคนนะฮะ ยังวิ่งกันฮะ หลังจากที่เราหนีตำรวจมาฮะอย่างทุลักทุเลนะครับผม เราก็มาเจอสองคนนี้ฮะ ซึ่ง เขาน่าจะเป็น พนักงาน ขับรถหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะพี่ดำสวัสดีฮะโอ้ยพี่จะชักอะไร โอ้โห ดูบุหรี่ต่อหน้าเลยฮะ เห็นแล้วแม่งก็อยากจะสูบตามโอ้ยโทษโทษโทษ ชักผิดชักผิดจะชักบุหรี่
You want me to call the cops?
โทษทีครับพี่
You asked for it.
เดี๋ยว
Don't blame me if they shoot on sight.
อ๋อมีแต่คนดูบุหรี่ฮะเรา เดี๋ยวผมหาปุ่มก่อนผมจำปุ่มไม่ได้ฮะ
One of these days,
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกดผิดฮะ โอ้ยชิบไก่แล้วผมกดผิดว่ะ
Doing that?
โทษทีเพื่อนโอ้ย เฮ้ยโทษทีเมื่อกี้จะโอ้ เมื่อกี้จะชักบุหรี่ มาสักหน่อย เอาหน่อยดิ หลบครับชกนี่มาไอ้ดำมา มาหลบมะหลบ ชกสวนนี่น็อกไปเลยฮะ ก็ผมบอกแล้วฮะพี่ดำว่าผมจะ ควักบุหรี่ทำไมพี่ถึงมาต่อยผม ผมแค่กดผิดแค่นั้นเองฮะ เราเจอรถเราก็ต้อง ขโมยสิครับ รออะไรนะครับไปครับ ใครที่อยากเล่นกับผมนะฮะหรือว่าจะพาผมเล่นนะฮะแอดมาเลยครับผมประชา อาห้าอาห้าครับ ชื่อผมเองฮะก็ เฮ้ยผมเจอล่องอะไรไม่รู้ นะครับใครอยากจะเล่นนะอยากจะเล่นก็แอดมาได้นะครับคือผมไม่มีเพื่อนเล่นจริงๆนะเว้ย ผมพูดจริงนะไม่พูดเล่น เนี่ยผมไม่มีเพื่อนเล่นนะตอนนี้เกมนี้ฮะ ผมซื้อมา <laughs> 1,500มั้ง 1,400 1,500ฮะ เล่นอยู่2 บาทครับผมไม่มีคนเล่นด้วยจริงๆฮะ ใครเล่น GTA 5 ก็จอยกันได้ครับผม เนี่ยผมเล่นไม่เป็นนะผมบอกเลย ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็ ช่วยสอนผมด้วยนิดนึงนะฮะ ว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับ เอาชิบไก่ บันไดนี้ปีนไม่ได้เหรอเอา โอ้โหตายแล้วมันจะสร้างมาทำแมวอะไรวะเนี่ย ไปครับเราขับไปต่อฮะ มันไม่อยู่ในท่อน้ำที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหเห็นแสงสว่างที่ปลายทางแล้วฮะเอาชิบหายเป็นไฟเฉยใช่ไหม คุยจริงๆฮะ หลอกกูได้ฮะ อ๋อชิบหายแล้ว แล้วจะออกทางไหนวะเนี่ยทางนี้ปะ เห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้ว เจอบันไดแล้วฮะ เอ้า แล้วปีนยังไงวะเนี่ย เอ้าปีนไม่ได้อีกโถ่เอ้ย อ้าวหวัดดีพี่ พี่ครับผม อยู่ข้างในนี้นานแล้วพี่มีทางออกปะครับ พี่ครับ โอ้พี่ทำไมพี่จะคอกใส่ผมเนี่ยครับเฮ้ยโอ้โหพี่ เฮ้ยพี่ใจะเย็นได้ปะ ผมแค่มาหาทางออกอะพี่ โหพี่บอกกันดีๆไม่ได้เหรอ พี่จะเอาเหรอ อ้าวพี่จะเอาจริงใช่ไหมเนี่ย ไอพี่ใจะเย็นดิเออพี่ใจเย็น <laughs> พี่ใจเย็นหน่อยดิพี่เอ้ย เออ พี่มาดิพี่ใจเย็นดิ จะเอาโอ้ยโอ้เป็นชุดเลย ตูถีบให้ พี่มึงใจเย็นหน่อยดิกูมาถามไม่เฉยพี่ ไอพี่ตื่นดิ พี่ตื่น ที่ตื่นดิ พี่จะไม่ตื่นวะเอาพี่ โอ้ผมหลงทางผมอยากหาทางออกเนี่ย พี่ก็มาหลับอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ย แล้วกูจะออกยังไงวะเนี่ยโอ้ย เจอทางแล้วฮะ คิดว่าทางนี้เนี่ยเป็นทางออกครับผม ใช่หรือเปล่าทำไมเหมือนคุกจังเลยทำไมเหมือนคุกเลยวะ เอาแล้วทางออกบอกไปทางนี้เอาเฮ้ย เราเจอแล้วฮะคนที่เราต้องไปถามฮะ พี่ครับผมถามพี่หน่อยครับว่า พี่ผมถามหน่อยดีว่าทางออกทางไหนครับเอ้าพี่ผลักผมทำไมอ่ะ เฮ้ยพี่ผมถามไม่ดีนะ พี่ผมถามพี่ดีนะโอ้ย โอ้ พี่จะเอาอีกคนใช่ไหมเนี่ย พี่จะเอาอีกคนใช่ไหมนี่หมวกหลุดเลย เฮ้ยโอ้โอ้ย uppercut โอ้โหสามหมัดโอ้สี่หมัดห้าหมัดพี่นักมวยเก่าหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหแม่งนักมวยเก่าวะเนี่ยโอ้ตายเลยฮะพี่เขาแนะนำทางออกให้เราได้ดีมากฮะคือให้เราไปตายเลยครับผม โอ้ผมไม่คิดว่าผมแม่งจะตายอะแม่งเจอนักมวยฮะเฮ้ยเพื่อน อ้าว อะไรอะโวยวายเหรอเพื่อน เพื่อนโวยวายเหรอเพื่อนโวยวายเหรอ เฮ้ยเฮียนี่แม่งถ่ายคลิปว่ะ มันถ่ายคลิปครับมันถ่ายคลิปครับ ตั้งถ่ายคลิปเหรอถ่ายคลิปเหรอ ถ่ายคลิปเหรอ มาเซลฟี่ซะหน่อย โอเคฮะ อันนี้เดี๋ยว ไม่เห็นมันฮะเราต้องมายืนตรงนี้ฮะ โอเคฮะ เพื่อนเซลฟี่เดี๋ยว เฮ้ยจะไม่เห็นได้นี้ เดี๋ยวต้องยืนตรงนี้ฮะ มาฮะขอเซลฟี่หน่อยครับ คนนี้ฮะที่นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยเอ้าบังฮะ โอ้ตำรวจมาแล้วฮะเซลฟี่ไม่ได้เลยฮะ เราหนีกันครับ ตำรวจมาฮะ วิ่งครับจำครับ ตำรวจไม่ชอบมานะเว้ย ผมจะพาทุกท่านเที่ยวผับกันนะผม <coughs> ทุกคนน่า จะชอบนะฮะไปเที่ยวผับนะฮะ ไปหาเยนะครับผม เดี๋ยวผมหารอให้มืดก่อน เดี๋ยวก็คงจะมืดแล้วแหละสักหน่อยเหมือนมีคนมุ่งมาหาผมฮะคนคนนี้ฮะ ว่าแต่มึงเป็นใครมึงจะมาฆ่ากูใช่ไหมครับ เดี๋ยว นั่นไงครับมันขับมอไซค์ฮะเห็นไหมครับ มันเป็นใครครับ อ๋อมันหนีตำรวจฮะ นั่นแหละเราจะไปรับสาวแล้วก็ขอหารถเท่ๆสักคันนะฮะ โอ้ ชิบไก่แล้วแตกหมดเลยฮะ นี่ฮะ ผมน่ะชอบจริงๆฮะเพลงแบบนี้ฮะ โอเคฮะหลังจากที่เราได้รถแล้วฮะ เราต้องไปรับสาวฮะ ไม่รับสาวครับเราต้องไป ตรงนี้ครับ เรา mark ไงวะเนี่ย โอเค ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานฮะโอเคเราไปตามทางฮะ เราก็ ชิวๆไปครับ เราถึงไงฮะ ไปฮะเดินเข้าไปกันดีกว่าครับผม
Welcome. Have a good time.
มี welcome ฮะการ์ดบอกยินดีต้อนรับครับ เห็นไหมฮะสาวๆเต็มเลยฮะ ถ้ามาขอกินเครื่องดื่มหวานๆสัก แก้วสองแก้วฮะมา หนูขอช็อตนึงดิ หนูนี่ก็น่าโดนนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <coughs> ยังไม่คันคอเลยอ่ะ แค่คันคันนิดนิดหน่อยหน่อยไงคอขออีกสักแก้วอ่ะ อีกสักแก้วอ่ะเริ่มเต้นแล้วเริ่มเต้นแล้วฮะ เริ่มเต้นแล้วฮะ มีกระดกนิดนึง เริ่มโยกแล้ว ยังไม่ค่อยพอเลยอ่ะมาอีกสักแก้วนึง โอเคฮะมา โอ้ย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  เริ่มเบลอแล้วเริ่มเบลอแล้ว ผมว่าเริ่มกำลังดีฮะตอนนี้โอ้โห เริ่มกำลังดีแล้วฮะผม กำลังซึมๆฮะ กำลังซึมๆมาตอนนี้ ไม่ใช่ธรรมดาฮะแถวนี้ โอ้โห แต่ละคนนะฮะ ผมว่าผมมายืนดูสักหน่อยเดียว จัดว่าใช้ได้ฮะแต่ โอ้ แจกไปสักใบหนึ่งฮะถ้าสวยเอา2 ใบ พอแล้วฮะพอแล้ว หมู3 ใบเลย ผมออกดีอ่ะเฮ้ย มันไม่ถึงตัวฮะมันไม่ได้ฮะ เราไปหาแถวข้างทางดีครับ ผมไม่ชอบในนี้ฮะเรา ไปข้างทางดีครับ ตอนนี้เราไปหารถสักคันดีครับ เจอรถแล้วฮะ รถสีแดงดีกว่าคันนี้ดีกว่าใหญ่ดี เจ๊มีภูมิฐานนะฮะ ในการรับสาวไปเยฮะ เราต้องมีภูมิฐานนะฮะ โดยการเลือกรถใหญ่ไว้ก่อนฮะเพราะ การเยมันต้องใช้เนื้อที่เยอะพอสมควรนะผมว่าก่อนที่ผมจะไปรับสาวมาเยผมต้อง เสริมหล่อสักหน่อยฮะแล้วตัดผมสักหน่อยดีกว่า ขอตัดผมหน่อยครับ ผมมีทรงใหม่มาด้วยครับ ต้องดูก่อนทรงใหม่ทรงเราอะเฮียทรงเฮียอะไรวะเนี่ยเอาแบบว่าเป็นหนวดแบบพี่แหลมปะ เน่ แบบเนี้ยเท่ดี ผมหนวดดีดีกว่า เน่โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวผมเปลี่ยนทรงผมก่อน hairstyle ฮะ แม่งโคตรเกาหลีเลยวะ เฮ้ยทรงนี้ใช้ได้อยู่นะ เอ้ยทรงนี้ก็เห็น ฮิปสเตอร์ฮะฮิปสเตอร์ ไปเอาผมเทาเลยฮะ สีควันบุหรี่ฮะ ขอทรงนี้หน่อยเจ๊ แน่เฟี้ยวแล้วฮะ ทีนี้เราก็ออกจากร้านฮะ ไปหาชุดใส่กันดีกว่าครับถึงตังผมจะไม่ค่อยมีก็เถอะ นะฮะ หยุดท่าเดินนี่แม่งตดจริงๆนี่ฮะ หลังจากที่เราแต่งตัวมาแล้วนะครับ ขอเซลฟี่หน่อยครับอุตส่าห์แต่งตัวมาเท่แล้ว ก่อนจะไปเยสาวฮะ โชว์หนวดแน่ มาร้านนี้นะจ๊ะ แชะไว้ เรียบร้อยฮะ ต้องรับสาวขึ้นรถแล้วจังหวะเนี้ย ดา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  โอ้ผมชอบเพลงนี้ น่าจะมีปุ่มเร่งเสียงเลยนะ ชนเลยครับ กำลัง smoke weed every day อยู่เลย เพื่อสาวฮะซิ่งไม่กลัวตายเลยทั้งนั้นครับ ลงฮะลงทางด่วนครับ ดิฟด้วย นี่หมุนรถครับ เจอแล้วฮะ เฮ้ย ก็โอเคฮะดำๆหน่อยก็ ถือว่าใช้ได้ไหมหนู ไปหาที่เงียบกันดีกว่า ที่ที่มีแค่เราสองคนก็คือที่นี่ครับ เอ้า ที่ผาย วิ่งหนีเฉย เจอแล้วฮะ นี่ บีบแต่ก็ขึ้นมาแล้วครับผม หาที่เหมาะสักที่ฮะ มีให้เลือกครับผมเห็นปะ50 เหรียญ100 70 100ฮะระดับเราระดับ4แล้วฮะต้อง100 เหรียญเท่านั้นครับ ดูดิครับเขาจะทำอะไรกันครับ เฮ้ย มันจะดีไหมเนี่ย เอาครับ ผม ว่าเดี๋ยว เรา เดี๋ยว โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่เสร็จภารกิจดีครับเพราะตอนนี้รู้สึก จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย มีกระตุกด้วยฮะ โอเคฮะ50 เหรียญเป็นยังไงครับ นี่ครับโอ้โห มันได้ครับจังหวะนี้ นี่ฮะ GTA เกมผู้ใหญ่ฮะ เด็กๆเล่นไม่ได้นะฮะอย่าไปเล่นกันนะครับโอ้ยสบายเนื้อสบายตัวครับพอแล้วฮะผม พอแล้วครับตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ยังไงก็ถ้าอยากจะเกรียนกับผมก็แอดมาได้ฮะ ก็ผมเล่นยังไม่ค่อยเป็นหรอกยังไงก็เดี๋ยว ไปเจอกันคลิปหน้าเลยครับผมขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ
Here we go.